โอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลา
ดีค่ะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมเจ็ทสกีseadoo นะคะ Gtx Wake หนึ่งห้าห้า ปี สองพันห้า นะคะ งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณวิทยามากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดระยองนะคะ สั่งซื้อเข้ามาสามผืน อันนี้จะเป็นผืนที่สามนะคะ เป็นของseadoo นะคะ ที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นนะคะ ผ้าที่เลือกจะเหมือนกันเลย ทั้งสามผืนก็คือจะเป็นแบบอย่างดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฮซาลอนนะคะ จุดเด่นของไฮซาลอนก็คือกันแดดกันฝนกันฝุ่นผ้าจะมีสองชั้น ด้านในจะมีซับนะคะ ตัวนี้ชายด้านล่างเราจะยังยืดให้เยอะๆแบบนี้เลยนะคะ กันพวกสัตว์พวกอะไรไปรบกวนของด้านหลังของท่ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชายด้านล่างก็คือจะเป็น มีซิปล็อกให้นะคะสามตัว เอาไปรัดใต้ท้องเจ็ตสกีเพื่อให้ผ้ากระชับยิ่งขึ้น ลูกค้าสั่งหลายผืนนะคะ มีการติดป้ายให้ด้วยนะคะ แต่ละผืนอันนี้จะเป็นของseadoo เป็นแรปสีดำ แล้วก็มีป้ายให้นะคะ